สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ไปเจอรถ6ล้อดั้มเกษตรนะครับ5คิว ซึ่ง เป็น รถปี49นะครับ ซึ่ง150แรงม้าเท่านั้นนะครับแล้วก็ ยาว4เมตรนะครับ4เมตร2นะครับ รถเดิมๆสวยๆครับแต่ทำสีใหม่นะครับ ก็เป็นดั้มกระบะใหม่ครับ พร้อมใช้งานนะครับเครดิตดีไม่ต้องดาวนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้นะครับไปดูรถได้ที่คลองหลวงนะครับ ก็คันนี้นะครับ เป็นปี49นะครับ150แรงม้านะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปดูกันได้แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ต้องการซื้อขายรถมือสองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนะครับแล้วก็มีกลุ่มไว้ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปดูรถในกลุ่มกันได้นะครับก็ใครขายก็มาประกาศกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ